วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาดูอุปกรณ์สำคัญในการตกแต่งบ้านหรือว่าการจัดโต๊ะของเราเลยนะครับผมก็คือโต๊ะปรับระดับไฟฟ้านั่นเองนะครับผมที่สามารถปรับระดับความสูงได้อย่างอิสระ โดยตัวนี้นะครับผมมีโครงสร้างที่หนาแล้วก็แข็งแรงรับน้ำหนักได้อย่างมั่นคงเลยนะครับมีระบบ safety ความปลอดภัย ต้องบอกว่าใครที่กำลังหาโต๊ะทำงานที่ช่วยให้เราไม่เป็นออฟฟิศซินโดรมหรือว่าป้องกันกล้ามเนื้อการปวดคอบ่าไหล่ต่างๆเนี่ยการมีโต๊ะปรับระดับที่บ้านหรือว่าที่ทำงานเนี่ยคือดีมากๆเลยนะครับเราจะมาดูการประกอบโต๊ะกันนะครับว่าขั้นตอนการประกอบโต๊ะไฟฟ้าเนี่ยจะมีขั้นตอนในการประกอบยังไงบ้างนะครับเราไปดูกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมวางคานบนขาโต๊ะทั้งสองด้านแบบนี้ก่อน จากนั้นเนี่ยวางกล่องสีดำไว้ด้านบนแล้วขันสกรูให้แน่นนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับวางเหล็กที่เป็นแขนของโต๊ะทั้งสองฝั่งของคานนะครับจะมียางที่ติดมากับโต๊ะนะครับเราสามารถใช้รองเป็นส่วนที่สัมผัสกับโต๊ะก่อนที่จะวางโต๊ะเราเนี่ยต้องปรับความยาวก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยวางขาโต๊ะให้ตรงตำแหน่งแล้วขันสกรูให้แน่นเลยนะครับโดยโต๊ะตัวนี้นะครับจะมีช่องตรงโต๊ะไว้สำหรับเดินสายไฟมีทั้งหมด2ช่องนะครับในช่องนั้นจะมีแปรงขนาดเล็กสามารถซ่อนสายไฟได้ดีเลยนะครับพอเราติดตั้งโต๊ะเสร็จแล้วนะครับเราจะมีโต๊ะวางคอมที่เข้ากับสไตล์โต๊ะปรับระดับไฟฟ้าได้อย่างลงตัวนะครับตรงด้านใต้ของโต๊ะวางนะครับจะมีลูกปัด LED นะครับมีอุปกรณ์พร้อมรีโมทแหล่งจ่ายไฟสายไฟแล้วก็มีรูด้านหลังเพื่อให้สายไฟลอดผ่านช่องนี้นะครับมีปุ่มจดจำลายนิ้วมือเพื่อรักษาความปลอดภัยสามารถใช้ได้หลังจากการจดจำลายนิ้วมือนะครับอีกทั้งโต๊ะวางคอมนี้นะครับยังมีที่เสียบ USB 3.2 2 รูและช่องเสียบ USB Type C นะครับ 3.2 อีก 2 รู นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับเอฟเฟกต์ไฟกระพริบด้วยนะครับบอกเลยนะครับผมว่าใครที่กำลังหาโต๊ะหรือว่าหาอุปกรณ์ที่จะช่วยให้เราเนี่ยไม่เสียสุขภาพหรือว่ามีโต๊ะทำงานที่ทำให้เราสุขภาพดีด้วยแล้วก็ทำงานได้มีประสิทธิภาพด้วยเนี่ยการมีโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากตกแต่งห้องหรือว่าอยากหาสไตล์การแต่งโต๊ะทำงานต่างๆเนี่ยสามารถกดดูเข้าที่ช่อง DK Land ได้เลยนะครับและนี่คือทั้งหมดจาก DK Land ครับ